สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Nut Card Channel อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ไม่ได้มาเปิดบล็อกอะไรให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปงานโปเกมอน ยี่สิบห้า ปีการ์ดเกมนะครับ ที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับผม เป็น vlog แรกที่เราจะถ่ายนะ ก็เดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำแต่งตัวสักครู่ แล้วเดี๋ยวเราไปรวมตัวกับที่ร้านกันเลย
A few moments later.
ก็ถึงคอนโด ของเจ้าของร้านแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรวมตัวกันก่อน โยบราคา
ง่วงนอนมากเลย
สตาร์พีนะครับผม สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
อิ่มครับ
อิ่ม ซัดบุฟเฟ่ต์เมื่อคืนเลยอ่ะก็มีสองคนแล้วนะครับ ขาดอีกสามคนยังไม่มา ก็เดี๋ยวนั่งรอก่อน
A few moments later.
มาแล้วนะครับ คนขับรถของเรา เดินพุงห้อยมาเลย หลังจากโดนบุฟเฟ่ต์เมื่อคืนไปเขาก็นอนไม่หลับทั้งคืนแล้วครับ ไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วย อ่ะสวัสดีทุกคนนะฮะ ผมลงท่านะ
สังเกตพุง สังเกตพุง คือแบบ ไอ้เหี้ย ซัดบุฟเฟ่ต์เมื่อคืน
อยากเห็นภาพเมื่อคืนมาก
ก็ตื่นลงมาแล้วนะครับ เจ้าของร้าน นัดเก้าโมง
ตอนนี้ก็ประมาณ
นัดเก้าโมงตอนนี้
ตอนนี้เกือบเก้าโมงยี่สิบ
ตอนนี้เก้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับ
ดีนะยังไม่ได้เก้าโมงครึ่ง
นัดนัดเก้าโมงนัดเก้าโมง ไปลุย เจอกันอยุธยา
หนึ่งสองสาม
ก็มาถึงเซ็นทรัลอยุธยากันแล้วนะครับผม
เจ้าของร้านครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูงานกันเลยว่ามันเป็นยังไง ไม่รู้งานเปิดยังเหมือนกัน เห็นเขาบอกเปิด สิบเอ็ดโมงนะตอนตอนนี้อีก สิบห้านาที สิบเอ็ดโมง ก็เตรียมการ์ดมาแลกไว้เหมือนกันนี่ เออ โอเคก็เดี๋ยวเราลองไปดูหน้างานกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
พอไหมพอแล้ว
เอาไหม เห็นงานแล้วกลับบ้าน
ยัง
กลับบ้านไหม
ไม่ได้ไปไหนเนี่ย
ก็ดูงานใหญ่มากเลยนะครับ คนนั่งคนนั่งรอต่อคิวกันโอ้โห เยอะมาก ก็เดี๋ยวเราลองไปต่อท้ายแถวกันเลย
อะไรครับ
แต่คนมองหน่อย ก็ดูจากแถวแล้วก็ไม่น่าจะทันรอบแรกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเดินไปดูท้ายท้ายแถวกันก่อนว่า มันจะมีตั๋วพอให้เราซื้อไหม
อะไรบ้าง
ก็ถ้าไม่ทันเราอาจจะต้องรอรอบสองแล้วกัน เพราะว่าคนเยอะจะจัด ว่าตั๋วมันหมดแล้วหรือว่า
อืมปกติมีมีพนักอันนี้ไม่ชัวร์นะ
ไม่ครับพอพอตั๋วพอตั๋วหมดพอตั๋วหมดปุ๊บเขาก็จะตัดรอบแล้วก็บอก
คือเราเรา อ๋อเหรอ
อ่า
แปลว่าอันนี้คือเรายังต่อได้อยู่ว่าหรือว่าเราต้องรอรอบ
ต่อได้เรื่อยๆ ต่อได้เรื่อยๆเพราะว่า
จนกว่าเจ้าหน้าที่จะมาบอกว่าตั๋วหมดอย่างเงี้ย
ไม่ คืออันเนี้ยคือน่าจะหมดไปเรียบร้อยแล้วก็ต่อต่อไปเพื่อที่ว่ารอบสองจะได้นับต่อ ไม่ไม่อย่างนั้นรอบสองเราก็จะโดนล็อกรอบ ใช่คือมันนับต่อมันนับต่อ
อ๋อ ก็คือเราก็ต้องมาต่อแถวรออยู่ดี
ใช่
โอเคครับ
ก็เลยแบบต่อไปเถอะเพราะว่ายังไงก็ต้องรอ
ก็ ก็ถ้าใครจะมานะครับแล้วเจออย่างนี้ก็มาต่อแถวรอก่อนเลยครับอย่างแรก
แล้วแล้วควรมาแล้ว
จะได้ไม่โดนวน
แล้วควรมาให้เช้านะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ <laughs> จะมาไม่ทันรอบแรก
มีสองอย่างไม่เช้าไปเลยก็สายไปเลยครับ
เพราะว่าผมคิดว่าวันนี้วันธรรมดาน่าจะไม่มีคนเยอะขนาดนั้นแต่ว่าดันเยอะมาก ก็งานอยู่ตรงนู้น เราเดินมาต่อกันตรงนี้
แล้วแถวน่ะแถวนี่มีวนรอบอีกรอบหนึ่งด้วยนะวนรอบหนึ่งที่เห็นจากรูปที่เห็นจากวิดีโอนะมันเห็นว่า
คืออัน
เขาอะต่อแถวกันมีแบบคดเคี้ยวเต็มไปหมดเลยเห็นไหม นี่นี่คือไม่ธรรมดา
โอเค
<laughs> งานไม่ธรรมดา
ก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับกว่าเราจะได้เข้างาน
เศร้าเลย
ก็นัดเก้าโมงอะตื่นเก้าโมงครึ่ง
เฮ้ยใจเย็น
โอเคก็เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันอีกทีเนาะ ตอนนี้งานก็เปิดให้เริ่มทยอยเข้าแล้วนะครับ
คนเพียบอ่ะ
คนเต็มเลย
คนเพียบเลย คนเพียบเลย
คนเยอะเลย
พี่หน่อยไม่เห็นพี่หน่อย
ไม่เป็นไร คนเยอะเลยนะครับทุกคน อ๋อ
เขาไปดูในงาน
ก็จะได้เข้าว่าเขาไม่รู้นะ
อันนี้รอบอันนี้รอบแรกอันนี้รอบแรก
ต้องรอสักพักใหญ่
นี่รอบแรกใช่
ต้องรอสักพักใหญ่
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเห็นกำแพงดำๆไหมเดี๋ยวเราพังเข้าไปเลยอย่างนั้นเราไม่ต่อแถวแล้วขี้เกียจ
ก็เรียบร้อยนะครับ รอบแรกไม่ทัน
ไม่ทันรอบแรก
ก็เดี๋ยวรอเข้ารอบหลังเที่ยงต่อไปก็นี่เพิ่ง สิบเอ็ดโมง ครึ่ง
ยังยังไม่ครึ่งดีเลยด้วยครับจริงๆก็
นั่งรอไป เดี๋ยวว่ากลับบ้านแล้วไม่ต้องเข้าแล้ว
เฮ้ยคุณตื่นเช้า เดี๋ยวอ่ารอบต่อไปก็จริงๆมันมีงานมันจะมีประมาณทั้งหมดกี่รอบนะประมาณหกถึงเก้ารอบเนี่ยแหละประมาณ
เยอะอะเยอะอะ
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาดูบรรยากาศจริงๆอ่ะ ก็จริงๆก็ไม่ต้อง fix เรื่องเวลามากก็ได้แต่ว่า
อ่า
คือที่คนมันเยอะน่ะมันก็
ถ้าเกิดใครอยากมาดูก็ถ้าไม่มาเช้าเลยก็มาสายไปเลยนะครับ เป็นไงบ้าง
โอ้กว่าจะได้เข้า
โอ้
กาแฟละลายแล้ว
ก็ ก็ เข้างานมาก็จะมีตามนี้นะครับ มีซอง
มีเทพไปหา ทั้งหมด
อ่ามีซองโปรโม
สามซอง
ตั๋ว ก็ด้านในไปดูไป มีอะไรบ้างของจริงอันนี้ มันคือ first ซองชุดแรกของโปเกมอนญี่ปุ่นนะครับ
เป็นรุ่น first ทุกอันเลยนะครับอันเนี้ยอันนี้ดูยากหาดูยาก
เรามีอะไรเราทุบตู้ได้
และนี่เป็นปิกาจูวี
นี่เป็นการ์ดของทุกภาษาครับ จะเห็นไหมว่า ภาษาดัตช์ภาษาสเปนฝรั่งเศสอิตาเลียนโปรตุเกส ญี่ปุ่นอังกฤษเกาหลีจีนกลางอินโดโคตรเยอะ
อืมคิดไหมว่าเขาใส่ sleeve ลายอะไรอยากรู้ไหม
จะไปสนใจสลิปทำไมวะ
อยากรู้อ่ะ
ไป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 
นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นคอลเลกชันการ์ด โซนเนี้ยฮะจะเป็นโซนคอลเลกชันของการ์ดละตอนนี้จะเริ่มมาตั้งแต่ของบล็อก First Impact
มีทุกชุดเลยตั้งแต่ First Impact กัน ชุดปัจจุบัน อันนี้เป็น
วัน
First Impact ไอ้ลิซาดอน ลุงอยู่ไหน
ลุงเหรอเออ
เดี๋ยวเรา เอาให้มาทุบตู้
เฮ้ยนี่นี่นี่คุณคุณเห็นนี่ไหมคุณเห็นนี่ไหม
เนี่ยเซโลล่า นี่ครับแล้วก็จะมีการทุกแบบคอยโชว์ เต็มไปหมด
ไหนไหนลิซาดอน
นี่ น่าจะอยู่ฝั่ง
นี่ไง นี่นี่นี่
นี่
นี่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 
เรียกว่าเรียกว่าตัวท็อปเลยตัวท็อป
ท็อปสุดในรุ่นแล้วครับตัวนี้
ท็อปท็อปสุดในรุ่น งอเป็นกุ้งเลย
คือ
โดนอากาศ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อ
อันนี้ภาพอ่าน
เป็น art ภาพ art ของโปเกมอนนะครับ อันนี้เป็น art ของบล็อกชุดใหม่ล่าสุด
แต่สิอุดเนาะวีสตาร์นี่
เป็น V Star นะครับ ชุดใหม่ที่ญี่ปุ่นประกาศมาแล้ว แต่ว่าไทยอาจจะ รออยู่ยังไม่ประกาศ ก็เดี๋ยวไทยก็คงออกมาพร้อมๆกัน
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นรูป art อย่างนี้ก็เนี่ยโคตรสวยเลยนะ art สวยมาก เต็มไปหมด
อันนี้เป็น
นี่อันนี้ปลุกตำนานเงาอำพรางสองกับสาม นี่นี่ตัว เมนผมเมนผม เนี่ยมีลุง เนี่ย
นี่ เนี่ยของจริงนี่ผมชอบคนนี้
เออซามินิ นี่ครับมีทุกแบบทุกชุดเลย คือแบบ แล้วก็ตรงนี้นะครับมี อีเวนต์ Exchange Card นะครับ Miracle ก็คือเราสามารถเอา มันตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างนะ
ตรงนี้เหรอเหมือนกับว่าเขาจะให้เราอะครับเอาการ์ด นี่โปเกมอนเนาะเขาเขาบอกให้โปเกมอนนะ
โปเกมอน
ที่จะให้เอาโปเกมอนหนึ่งใบ สามารถไปเปลี่ยนเป็นโปเกมอนตัวอื่นก็ได้แล้วแต่ดวงเหมือนกันก็คือการสุ่ม
ใช่เป็นสุ่มในสุ่มอีกทีหนึ่งในงานนะครับ
สุ่มแบบ Inception
ใช่สุ่มแบบ Inception แต่ว่าเราต้องใช้ การ์ดโปเกมอน หนึ่งใบกับตั๋วเข้างาน หนึ่งใบครับผมนี่แบบนี้คู่นี้ก็เอาไป อ่า
มาแล้วนะคะ
ไปนะครับการ์ดที่
หลังจากนั้นนะคะท่านจะสามารถชม
ไม่สามารถแลกได้มีการ์ด
การ์ดโปเกมอน
เบอร์สาม
ก็ออกต้องลืมออกก่อนเลยนี้
เวอร์ชันภาษาไทยตั้งแต่ซีรีส์แรกหรือชุดแรกที่ออกมาไล่มาจนถึงที่
นี่
อ่า
หรือชุดล่าสุดนะคะที่จะออกมานะคะ
โอ้
เบอร์หนึ่งครับ
Exchange Card
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์หนึ่งว่ะเฮ้ยเบอร์หนึ่งว่ะ
เอสอาร์
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เกลือแล้วดิ
เฮ้ยได้ เอสอาร์
ไม่เกลือแล้วไอพี่ โดนรถชนแน่มึง
เฮ้ย
โอเคตาผมบ้าง
หมุนได้เลยครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ครับ เบอร์สี่ครับ
กิจกรรมด้านในนะคะ
เบอร์สี่ว่ะเบอร์สี่ โอ้โหขอบคุณครับ เซเลบีขอบคุณครับ
ช่วย
เฮ้ไม่เกลือคู่ไม่เกลือคู่
เออนึกคิดใหม่นะ
เออเออ
ลืมไม่ได้เลยถ้ามา ปิกาจู
เราที
ถ่ายรูปได้ด้วยนะ
ต้องพูดเป็นภาษาโปเกมอน
เออพูดว่า
ปิกาปิกา ปิกา ปิกา
ไปแล้วอีกไม่คุยนี่
โอ้กอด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  น่ารักจริงๆเลย
เนี่ยค่ะเป็นโซนของ Nintendo Switch ที่สามารถทดลองเล่นเกมได้
อ๋อโอเค
นี่มันเล่น เราเราเอาสวิตช์กลับบ้านได้ปะ
เฮ้ย ตอนนี้อันนี้จะเป็น
นี่นี่ไงนี่ไง
อ๋อเนี่ยอาเซอุสใช่อันนี้คือ
เออ มันเป็นทีวีสปอร์ตของของอาเซอุสนะครับภาคอาเซอุส
ใช่ก็คืออ่าแนะนำ gameplay ของโปเกมอนนะครับที่โปเกมอนอาเซอุส ที่จะลงให้กับเครื่องของ Nintendo Switch อ่าตัวนี้ถ้าตามในประกาศนี้ครับเขาจะบอกว่าเขาจะเริ่มจำหน่ายวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมปีหน้า อันนี้ก็จะมีโชว์ gameplay ต่างๆ
เพราะอันนี้มีให้เล่นของภาคภาคเพร์ลนะครับพี่เล่นที่พี่
ทดลองเล่นได้นะครับ
ก็จบไปแล้วก็เข้างานนะครับนี่คือทั้งหมดของงานก็ มีการ์ดโปเกมอนนะครับทุกชุดเลยมาวางโชว์ไว้
ใช
แล้วก็มีเกมมาให้ดูด้วยอ่ะก็เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันต่อนะเดี๋ยวเราไปดูว่าในงานจะมีอะไรอีกอ๋อมันมีไอที่ขายของนี่ใช่ปะ
่ ใช่โซนขายของ
มันมีโซนขายของด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูตรงโซนขายของกันเลยไป
โอ้นี่นี่ อันนี้จุดแรกของโปเกมอนโกนะ ต้องสักหน่อยแล้วป่ะ
ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าบาทครับชำระที่
ทำไรพี่นัท ทำไรอ่ะอันนี้คือพี่สั่งตุ๊กตาเหรอ
ซื้อตุ๊กตาครับ สั่งจองตุ๊กตา สั่งตัวนี้ไปเก้าร้อยสิบบาท มันสามารถใส่การ์ดตัวจริงได้เลยก็เลยน่าซื้อ แต่ตัวนี้มันจะตัวเล็กกว่าอันนี้ประมาณเท่าตัวหนึ่ง
อ๋อ
ตัวนี้ใส่การ์ดจริงไม่ได้แต่อันนี้ใส่การ์ดจริงได้ก็เลยน่าน่าสะสม
ก็คือเอาไปนอนกอด
ใช่
ร้านเล่น
ใช่เอามาตั้งโชว์การ์ดที่ร้านเล่นๆ
ของจริงของจริง ก็ ในนี้ก็จะมีขายอ่าพวกอ c เซสซอรี่โปเกมอนต่างๆนะครับ นี่ เป็นตัวโปเกมอน ต่างๆนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยตุ๊กตามี เป็นอ่ารูปโปเกมอนชอบตัวไหนก็มาเลือกไปห้อยกระเป๋ากันได้เลย สวยๆทั้งนั้น เยอะแยะไปหมด นี่เดี๋ยวจะมีภาคใหม่ เกมภาคใหม่ออกมานะครับผม น่าซื้อไปตั้งเล่น ก็สวย ก็มีรองเท้า slipper ลายโปเกมอน ด้วยนะครับ แล้วก็นี่เลยโซน ของโปรดการ์ดเกม
เคยสัมภาษณ์ไปแล้วแต่ตอนนั้นเขาบอกว่า
เอก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ การมาเที่ยวงาน อีเวนต์โปเกมอน ชื่องานอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
อ่าโปเกมอนอ่า Expansion อะไรสักอย่าง
เออ something อ่ะ <laughs> ก็วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับคนเยอะกว่าปกติเลยมั้ง
ก็ มาเข้าคิวอะครับก็คือถ้ามา มาถึงเนี่ยไม่ทันรอบสิบโมงก็คือเข้ามาที่ห้างเนี่ยไม่ทันสิบโมง ยังไงก็น่าถ้ามาต่อคิวตรงเนี้ยก็คือต้องไปรอบไอ้นี่เลยอะไรนะเที่ยง
น่าน่าจะต้องแบบว่ามันไม่สามารถวนได้ครับมันต้อง มันต้องนั่งรอแน่ๆ <laughs> เพราะว่าก็เนี่ยนั่งรอกันทั้งวันแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างครับงานวันนี้
เอองานวันนี้ก็ดีมากครับ คนก็ไม่เยอะมากเกินไป ก็รอแค่สองชั่วโมงก็ได้ได้ใบหนึ่งแล้วครับ
โอเคครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจมาร่วมงานก็ ก็มาได้นะครับ
โอเคก็เดี๋ยวเรากลับกลับกันก่อนนะ
The next day.
อ่ะก็ช่วงแถมเดี๋ยวเราจะมาเปิดซองที่เราได้ไปงานมานะครับนี่คืออีกวันหนึ่งแล้วที่เรามาถ่ายเพราะว่าเมื่อวานเหนื่อยมากก็เลยเปลี่ยนมาถ่ายวันนี้แทนนะครับ
เราจะมาดูว่าใครเกลือที่สุดนะครับ
ซอง ยี่สิบห้าปีที่สุ่มสาม starter ลิซาดอน ฟูจิงิบานะแล้วก็คาแม็กนะครับผม ก็ดูว่าใครจะได้ลิซาดอนนะครับ ก็เปิดพร้อมกันเลยไหมหรือว่าไง
เปิดพร้อมกันเลย
พร้อมกันไปเลย
เปิดพร้อมกันเลยเหรอ
มาตัดตัดแล้วลุ้นเลยนะ
แต่มันต้องโชว์กล้องนะมันต้องโชว์กล้องนะตัดตัดทีละคนดีกว่ามา
โดนการ์ด โดนการ์ด
อ่ะตัดทีละคนก็ได้
โชว์กล้องเออ เดี๋ยวให้ผมก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมตัดก่อนเลย
ใครแพ้โดนอะไรอะโบ๊ท
เฮ้ย
ลุ้น
อ่ะ
อ่า
เออ
แพ้โดนหักเงินเดือน
โอ้โห
ไป เปิดให้กล้องดูเลยกันอันนี้มันข้างหน้าข้างหลังวะเนี่ย
มามา
ตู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 
เฮ้ย ฟูจิงิบ้านนะ
โคตรตาย
เขียวมาเลย
มามาดูซองของพี่นัทมั่ง
เออ
นี่สองเจ้าของร้านอันนี้เจ้าของร้าน
ดูเจ้าของร้านเกลือไม่เกลือ
จะได้อะไรอ่ะลองดู
ร้าน
ฟ้าโอคาเมก
โอ้ยคาแม็ก
เอาละ
ผี ผี
เปลี่ยนซองได้ไหม เอาแล้วนะอืด
ดอนจะออกหรือเปล่าในสามคนนี้
โห อย่าพูดอย่างนั้นเลยพี่ นี่
ไป ลุย
โชว์หน้ากล้องหน่อยที
อืบนี่นะครับนี่นะครับไม่มีการ สับอะไรทั้งนั้นหนึ่งสองสามอื
ไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์รายการ
ด อุ๊ย
อื้อฟ้าเอาซ้ำไม่มีใคร
โอ้ไม่มีใครได้
ไม่มี
อ้าวไม่
ลิซาดอน
ใครได้ลิ
ได้
เลย
ไม่มีใครได้ลิซาดอนเลย
วันนี้นัดการ์ดสามคนเปิดมาไม่มีใครได้ลิซาดอนเลยนะครับ
เกลือทั้ง ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็งานหน้าเราจะไปไหนก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ